ครับผมนะครับหลังจากนะครับที่เราได้เช็คขั้วนะครับ เปลี่ยนสวิตช์ อ่าเปลี่ยนสวิตช์แล้วครับปั๊บ นะโอเค ต่ำสูง โอเคได้แล้ว โอเคนะครับ ต่ำสูง นี่นะครับสวิตช์ใหม่เราเปลี่ยนนะครับ เราทำความสะอาดขั้วขั้วขึ้นสนิมครับอ่าตอนนี้ไฟติดแล้วครับ อ่า ไฟติดแล้ว ก็ต้องทำไปตามอาการนะครับอ้าวต่ำสูง สูง ต่ำ สูงต่ำ โอเคครับมีข้างหนึ่งครับไม่ค่อยสว่าง น่าจะเป็นที่หลอดไฟนะครับ นี่ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะได้ทำการเปลี่ยนหลอดไฟอีกหลอดหนึ่ง นะครับ เพราะว่าหลอดหนึ่งเราเอามาใส่ใหม่อีกหลอดหนึ่งมันติดมากับรถ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะได้ทำการเปลี่ยนหลอดไฟให้เป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวจะได้ประกอบนะครับ เดี๋ยวจะได้ส่งงาน นะครับเดี๋ยวก็จะใส่ตะกร้าหน้า เราจะได้ส่งงานให้กับกับเจ้าของรถนะครับโอเคครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์ครับผม